ขั้นตอนแรกนะครับ แนะนำให้คนไข้ซื้อชุดทำแผลเตรียมไว้ก่อนที่จะไปขลิบหนังหุ้มปลายนะครับ ซื้อมาประมาณสัก 5-7 ชุดนะครับ สิ่งที่เราต้องซื้อก็คือก็จะมีเรื่องของ 1 คือชุดทำแผลนะครับ แล้วก็น้ำเกลือล้างแผลนะครับ เบตาดีน แล้วก็ พลาสเตอร์นะครับ อันนี้เขาเรียกโคแบนนะครับ ข้อดีของโคแบนคือมันจะมีกาวในตัวนะครับ ทำให้การติดแผลเนี่ยมีความ แน่นยิ่งขึ้นนะครับ หลังผ่าตัดครบ 24 ชั่วโมงนะครับ คุณหมอก็จะให้เราเปิดทำแผลเองนะครับ ในกรณีที่เกิดว่าวันรุ่งขึ้นแล้วเกิดแผลมันเลอะปัสสาวะค่อนข้างเยอะนะครับ คนไข้สามารถทำแผลก่อนครบ 24 ชั่วโมงได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมชุดอุปกรณ์ทำแผลให้เรียบร้อยนะครับ โดยที่เราก็จะใส่เบตาดีนในช่องทำแผลตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำเกลือนะครับ เข้าไปที่ช่องทำแผลตรงนี้นะครับ ลำดับต่อมาก่อนที่เราจะเปิดแผลนะครับ แนะนำคนไข้ล้างมือให้สะอาดนะครับ หรือไม่ก็คนไข้อาจจะใส่ถุงมือเริ่มทำแผลได้นะครับ โดยทั่วไปคุณหมอจะให้เราล้างทำความสะอาดแผลได้ประมาณ 24 ชั่วโมงหลังผ่าตัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าเกิด ตัวแผลของเราเนี่ยมัน มีความเปียกชื้นจากตัวปัสสาวะเนี่ยสามารถเปิดทำแผลได้ก่อนนะครับ ในช่วง 2-3 วันแรกจะเป็นช่วงที่เราทรมานที่สุดนะครับ ในขั้นตอนการทำแผลนะครับ ขั้นตอนการแกะแผลแนะนำให้คนไข้แกะแผลด้วยตัวเองดีที่สุดนะครับ เพราะการแกะแผลด้วยตัวเองเนี่ยเราก็จะรู้จังหวะที่เรา เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนเราจะหยุดนะครับ เราก็ค่อยๆพันผ้าออกมานะครับ ถ้าเราเจ็บเราก็ค่อยๆหยุดนะครับ อันนี้เราก็แกะโคแบนออกมาก่อน พอแกะโคแบนเสร็จ ก็จะมีเหลือผ้าก๊อซอันนี้แบบนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยตัวผ้าก๊อซเนี่ยมันติดค่อนข้างติดกับแผลนะครับ แนะนำให้ใช้น้ำเกลือหยอดเข้าไปตัวผ้าก๊อซนะครับ เพื่อให้ก๊อซนิ่ม ง่ายขึ้น สะดวกต่อการแกะแผลนะครับ ถ้าเราแกะแผลเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นรอยที่เป็นรอยที่มีไหมเย็บนะครับ ในกรณีถ้าเป็นเราไปทำขลิบไร้เลือดมา ก็จะเห็นเป็นรอยแม็กนะครับ หลังจากนั้นเราใช้น้ำเกลือที่เราเตรียมไว้นะครับ เช็ดบริเวณรอบๆแผลนะครับ แล้วก็เช็ดคราบเลือดออกให้หมดนะครับ ตรงส่วนหัวนะครับ เช็ดประมาณสัก2รอบนะครับ หลังจากเราเช็ดด้วยน้ำเกลือเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้เบตาดีนนะครับ เช็ดทำความสะอาดบริเวณแผลอีกทีนะครับ บริเวณที่เป็นรอยไหมหรือว่าเป็นตัวรอยแม็กนะครับ เช็ดสัก2รอบเหมือนเช็ดด้วยน้ำเกลือนะครับ คุณหมอบางท่านบางคนอาจจะแนะนำให้คนไข้ใช้ตัวขี้ผึ้งยาฆ่าเชื้อนะครับป้ายแผล ทับอีกทีนะครับ ลำดับต่อมาเราก็จะเริ่มพันผ้าก๊อซนะครับทีนี้ผ้าก๊อซเนี่ยก็จะมีอยู่ในเซตนะครับให้คนไข้คลี่ออกมา ยาวๆนะครับ ประมาณ3ส่วนแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาซ้อนทับกันสัก2แผ่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งนะครับเพื่อให้ผ้าก๊อซเนี่ยเหมาะกับขนาดของแผลที่เราจะพันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้พลาสเตอร์โคแบนนะครับพันทับแผลอีกทีนะครับ โดยที่เราก็พันแผลพอกระชับนิดนึงนะครับในช่วง 2-3 วันแรก เพื่อจะได้ห้ามเลือดได้ด้วยนะครับแต่ว่าก็อย่าแน่นเกินไปนะครับ ครับเป็นอันเสร็จขั้นตอนในการทำแผลขลิบหนังหุ้มปลายนะครับในกรณีถ้าเกิดว่าแผลเลอะนะครับ เราอาจจะทำแผลได้ถึงวันละ2ครั้งนะครับ